กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี 2569 ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 โดยเปิดรับในผลัดที่ 1/2569 ในส่วนกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์จำนวน 7 หน่วย ประกอบด้วย กองร้อยกองบังคับการ กองร้อยเครื่องยิงหนัก กองร้อยยานเกราะ กองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจ และอีก 3 กองพันทหารราบ คุณสมบัติของผู้สมัครเป็นเพศชาย สัญชาติไทย สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคที่ขัดต่อการเป็นทหาร มีอายุตั้งแต่ 18 ปี ถึง 20 ปีบริบูรณ์ หรือเกิดในพ.ศ. 2549 ถึง พ.ศ. 2551 และมีอายุตั้งแต่ 22 ปี ถึง 29 ปีบริบูรณ์ หรือเกิดในพ.ศ. 2540 ถึง พ.ศ. 2547 ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ โดยวิธีการสมัครสามารถสมัครได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมงได้ที่ URL rcm.rta.mi.th หรือสมัครได้ที่หน่วยทหารทั่วประเทศ หรือที่สัสดีกรุงเทพมหานคร สัสดีทุกจังหวัด สัสดีเขตทุกเขต หรือหน่วยสัสดีอำเภอทุกอำเภอในวันและเวลาราชการ โดยสามารถเลือกวันเวลาในการเข้ารับการคัดเลือกได้ 4 ครั้งดังนี้ ครั้งที่ 1 ในวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ครั้งที่ 2 วันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ครั้งที่ 3 ในวันเสาร์ที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2569 และครั้งที่ 4 ในวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2569 และสามารถเลือกสถานที่ที่จะเข้ารับการคัดเลือกที่สะดวกและใกล้บ้านท่านได้ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศ ผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับใบนัด และจะต้องไปรายงานตัวเข้ารับราชการทหารกองประจำการตามที่กำหนดในใบนัดในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2569 โอกาสพิสูจน์ตัวเอง ปกป้องแผ่นดิน รักษาเกียรติภูมิของชาติมาถึงแล้ว ลูกผู้ชายไทยสมัครใจรับใช้ชาติ ปกป้องปฐพีคือหน้าที่ชายไทย